อยากเป็นหมาให้เหมยเล่น แต่ชอบคนไทป์แบบนิสัยเหมือนหมาเหมือนเจเจอย่างเงี้ยแบบ เจเจเหมือนไซบีเรียนเอ้ยไม่ใช่เจเจเหมือนเจเจจะเหมือนอะไรนะโกลเด้นแบบนิสัยเหมือนโกลเด้นอะไรเงี้ยชอบคนที่นิสัยเหมือนแบบเหมือนหมา <laughs> งงว่าคือไม่ใช่คำด่านะแต่เป็นแบบ ร่าเริงอะไรขี้เล่นอย่างเงี้ย ถ้าเหมือนแมวก็จะแบบ นิ่งๆหยิ่งๆอะไรเงี้ยเล่นด้วยไม่เล่น <laughs> ระวังโรงเรียนพาไปเซ็นแอร์โอ้โห คนดีดอืมใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ดีดไงเราอยู่กับคนดีดแล้วก็จะสนุก เหมยพี่เป็นหมาหมา <laughs>